สวัสดีค่ะ พบกับแม่ค้าสายคมค่ะ เจอกันนะคะ กับช่วงเช้าๆนะคะ เช้าๆสายๆสิ ช่วงนี้ก็ประมาณ9โมง10โมงนะคะ ที่แม่ค้ามาเจอกันเนาะวันนี้นะคะก็วันจันทร์ที่ 20 ตุลาคมนะคะแม่ค้ามาเจอกันเช้านิดนึงค่ะ เพราะว่ามีมีดมาให้พี่ๆชมกันแค่2เล่มนะคะ วันนี้นะคะมีมีดสวยๆค่ะ มีดสวยงามวันนี้นะคะ เป็นมีดแข่งขันนะคะที่เป็นสไตล์แข่งขันค่ะ แล้วก็มีเล่มหนึ่งนะคะที่ช่างเขานำไปแข่งขันในงานอีเนปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะคะ ชุดนี้เป็นชุดงานมีดแคมป์นะคะ ที่ทำมาจากเหล็ก SUJ ตลับลูกปืนเยอรมันนะคะ มีมาแค่2เล่มค่ะ สวยมากเลยชุดนี้สองเล่มนี้ทำมาพร้อมกันนะคะ ช่างเขาทำมาล็อตเดียวกันเนาะแต่ว่ามีแค่เล่มเดียวนะคะ ที่ช่างเขานำไปแข่งขันมานะคะ เดี๋ยวมาดูเล่มแรกค่ะ คือเล่มนี้เนาะที่ช่างเขาไปแข่งขันมานะคะ สเปคอยู่ที่ใบกว้าง 2.2 ค่ะ ใบยาวอยู่ที่ 11 นิ้ว สันโคน 8 มิลนะคะ ด้ามจับ 6 นิ้วค่ะ ด้ามจับเขาก็จะเป็นด้ามไม้ประดู่ลายนะคะ สวยมากด้ามประดู่ลายแบบนี้นะคะ หายากค่ะ เพราะว่านานๆจะเจอลายแบบนี้ทีนึงเนาะ ตอกหมุดสแตนเลส3จุด หมุดโมเสส1จุดนะคะ แล้วก็รูร้อยเชือก1รูนะคะ เป็นผิวซาตินค่ะ สวยเงาวับเลยค่ะ เล่มนี้นะคะ น้ำหนักอยู่ที่800กรัมนะคะ แบบนี้เนาะสวยมากเลยอะเล่มนี้เนาะช่างเขานำไป test ฟันไม้แล้วก็ แข่งขันมาเรียบร้อยนะคะ ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ สวยมากเลยอะ ดูความคมค่ะ คมหวานเจี๊ยบ เล่มนี้นะคะ เล่มที่1ค่ะ ต่อไปเล่มที่2เล่มนี้ก็เป็นเล่มที่ทำมาล็อตเดียวกันนะคะทำมาล็อตเพราะว่าช่างเขาทำมา2เล่มในการแข่งขันเนาะแต่ว่า เอาลงแค่เล่มเดียวนะคะ แข่งเล่มเดียวอีกเล่มหนึ่งเอาไว้โชว์ <laughs> เล่มนี้ค่ะ เล่มที่2ใบกว้าง ก็ 2.2 ค่ะ 2.2 2.3 เนาะใบกว้างเท่าไหร่เนี่ยประมาณ 2.3 นะคะ ใบยาว 11 นิ้ว สันโคน 8 มิลด้ามจับเท่ากันค่ะ 6 นิ้วนะคะ เป็นด้ามไม้ประดู่ลายเสือค่ะ เล่มนี้เป็นประดู่ลายแบบ เป็นเขาลายไม่เหมือนกันเนาะเล่มหนึ่งก็ลายสวยนะคะ เล่มสองก็ลายสวย เป็นด้ามไม้ประดู่ลายออก เป็นออกลายเสือลายไฟแบบนี้นะคะ ตอกหมุด3จุดหมุดโมเสสตรงกลาง1จุดรูร้อยเชือก1รูนะคะ เป็นผิวซาตินค่ะ สวยมากเงาวับเลยค่ะ เล่มนี้น้ำหนักของเขาอยู่ที่ประมาณเกือบเกือบ900กรัมนะคะ เล่มนี้จะหนักกว่าเล่มแรกนิดนึง เล่มแรกประมาณ800เนาะเล่มนี้ประมาณเกือบเกือบ900กรัมนะคะ เล่มหนึ่งเล่มสองนะคะ ก็สเปคคล้ายๆกันเนาะน้ำหนักเท่าๆกันนะคะแม่ค้าให้ราคาพิเศษเลยค่ะ เล่มละ 3,500 บาทนะคะสำหรับ มีดแข่งขันสไตล์ มีดแคมนะคะ ก็ชุดก่อนๆแม่ค้าก็จะทำเป็นทรงมีดเหน็บบ้าง มีดแคมบ้างนะคะ แต่ว่าชุดนี้เขาเป็นชุดงานแข่งขันนะคะ ที่น้ำหนักดีค่ะ น้ำหนักเยอะนะคะ800ถึง900 กรัมนะคะ แล้วก็สันใหญ่มาก ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ มีดสไตล์แบบนี้นะคะ เหล็กตลับลูกปืน SUJ ค่ะ เล่มละ 3,500 บาท มาพร้อมกับฝัก PVC ให้นะคะ ฝัก PVC อัดรูปแบบนี้ตอกตาไก่ แล้วก็มีกิ๊บล็อกให้1ตัวนะคะ มีแค่2เล่มนะคะ เพราะว่าช่างเขาทำมา เพื่อการแข่งขันแค่2เล่มเนาะ ก็วันนี้เอามาปล่อยให้พี่ๆนะคะ ถ้าพี่ๆอยากได้มีดสไตล์นี้นะคะ ก็ติดต่อมาค่ะที่เบอร์ 062 950 7582 นะคะ เป็นทรงแคม ที่เล่มใหญ่น้ำหนักสันใหญ่นะคะ ก็ติดต่อมานะคะ วันนี้แม่ค้าต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ